กัน เพราะว่ามันไม่ใช่การลดน้ำหนักที่ทำได้อย่างถาวรค่ะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะคุณเพชรถึงจะลดน้ำหนักได้ค่ะ วิธีการที่ถูกต้องเลยนะคะ ที่แบบทางฟิตเนสที่สถาบันการศึกษาส่วนใหญ่อะค่ะ เขาจะลงลึกลงข้อมูลกันว่า การที่เราจะลดน้ำหนักที่ถูกต้องเลยนะ มาจากการควบคุมการกินก็คือออกกำลังกายอะดีค่ะ ออกกำลังกายไปเลยช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้ออะไรออกกำลังกายไป แต่เรื่องของการกินเขาแนะนำว่าอย่างแรกเลยค่ะ ควรที่จะกินอาหารแบบ low carb คำว่า carb ก็คือคาร์โบไฮเดรต low ก็คือต่ำหมายความว่าให้กินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำๆและไปแทนอะไรล่ะโอ๊ยคุณเพชรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนอดอาหารหรอแบบก็บอกว่าไม่ให้อดอาหารงานก็ไม่ให้กินน้อยลงไม่ใช่หรอ แล้วให้ลดคาร์โบไฮเดรตแล้วจะให้กินอะไรล่ะคำตอบก็คือให้กินโปรตีนเสริมเข้าไปค่ะ กินโปรตีนเสริมแทนจำได้ไหมเนื้อหาแรกๆเลยอะที่เคยบอกว่าเอ้ยการที่เรากินโปรตีนอะมันไม่ได้ไปสะสมเป็นแบบแหล่งพลังงาน แต่ถ้าเรากินคาร์โบไฮเดรตกินไขมันเยอะๆ มันจะไปสะสมในร่างกายได้ แต่กินโปรตีนอะไม่ได้เป็นสะสมเป็นไขมันในร่างกายเนาะดังนั้นทางการแพทย์เขาก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากจะลดน้ำหนักแบบเพิ่มการเผาผลาญให้ลดอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตและกินโปรตีนให้เพียงพอแทนค่ะ ขอทวนนิดนึงจำได้ไหมโปรตีนให้เพียงพอคืออะไร เอาเลขหนึ่งคูณ ถ้าหนักห้าสิบหกกิโลกรัม ต้องกินโปรตีนกี่กรัม อ่าคำตอบก็คือห้าสิบหกกรัมนั่นเองค่ะ ต่อมาวิธีที่สองคือเขาเรียกว่าการทำ intermittent fasting ค่ะ หรือว่าในฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าการทำ ไอ เอฟ การทำ ไอ เอฟ คืออะไรก็คือการที่เราจะจำกัดเวลาในการกินของเรา สูตรส่วนใหญ่ที่เขาใช้เลยนะคะก็จะค่อนข้างมีหลายเลข แต่ว่าเลขที่แบบทางการแพทย์เขานิยมใช้อะค่ะ เขาจะใช้เลขแปดกับสิบหก เพราะว่าในหนึ่งวันเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะแปดบวกสิบหกก็คือยี่สิบสี่หมายความว่าอะไรหมายความว่า ในหนึ่งวันของเราเนี้ยเราจะให้กินอาหารได้ทั้งหมดแปดชั่วโมง แต่อีกสิบหกชั่วโมงที่เหลือห้ามกินอะไรเลย นอกจากกินน้ำได้อย่างเดียว หรือกินอาหารที่ไม่มีแคลอรี่ได้อย่างเดียวค่ะแปดชั่วโมงกินยังไงล่ะ สมมุติว่าโอเค วันนี้เพชรเริ่มกินมื้อแรกตอนแปดโมงเช้าเพชรก็นับเลยแปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าเอ้ยบ่ายสี่ถึงแค่บ่ายสี่เพชรก็จะกินอาหารได้แค่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเท่านั้นกินอะไรก็ได้กินไปเลยแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น แต่หลังจากสี่โมงเย็นไปจนถึงแปดโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง เพชรห้ามกินอะไรเลย นอกจากน้ำหรืออาหารอะไรก็ตามที่ไม่มีแคลอรี่ค่ะ คือระหว่างเนี้ยช่วง สิบหก ชั่วโมงที่เราอดอาหารไปอ่ะ มันจะใช้หลักการที่ว่าร่างกายเราก็จะดึงเอาส่วนเก่าๆมาเผาผลาญพลังงาน แต่มันไม่ใช่การอดอาหารไง เพราะว่ายังมีช่วงที่เรากินอยู่ควบคุมเวลาอยู่ แต่ว่าช่วง สิบหก ชั่วโมงนั้นอ่ะ คือร่างกายเราก็จะมีช่วงเวลาในการเผาผลาญไขมันเก่าๆได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งการที่เราทำแบบนี้นะ เอ่อ ถ้าอยากจะให้เห็นผลมากขึ้นไปอีกอ่ะ เขาก็จะแนะนำว่างั้นก็ในช่วงที่เรากินอ่ะ ควรที่จะเลือกกินอาหารควบคู่กันไปด้วยไหม ซึ่งปกติแล้วเขาก็จะแนะนำเป็นพวกแบบ plant-based หรือว่าพวกอะไรก็ตามที่มาจาก เอ่อ พวกพืช พวกธรรมชาติ เพราะว่าเขาอะมีกรดอะมิโนแร่ธาตุอะไรที่จำเป็น หลักๆค่ะ เขาก็จะแนะนำเป็นพวกทานผลไม้ก็ได้นะ ให้ทานผลไม้ได้ทุกชนิดเลย แต่ว่าไม่อยากให้เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง ตัวอย่างอย่างเช่นสับปะรดอย่างเงี้ยมีน้ำตาลสูงก็อาจจะไม่แนะนำ หรือถ้ากินผักก็กินได้ผักทุกชนิดเลย รวมถึงพวกถั่ว ถั่วต่างๆค่ะ ก็สามารถที่จะกินได้นะ พวกถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลือง ถั่วลันเตา เมล็ดควินัว เมล็ดงาอย่างเงี้ยกินได้หมด ซึ่งสมมุตินะคะว่า โอเค เพชรเลือกวิธีนี้แล้วล่ะ เพชรอยากลดน้ำหนัก เพชรจะควบคุมอาหาร แต่ว่าอย่าลืมนะว่าร่างกายเราต้องกินโปรตีนด้วยนะ โปรตีนต้องพอด้วยไม่งั้นนะ โอ้ โรคต่างๆตามมามากมายแน่นอน ก็ต้องมาดูแล้วว่า โอเค งั้นเพชรกินถั่วก็ได้ เลิกกินถั่ว ให้วันหนึ่งอ่ะ เพชรจะกินถั่ว เพชรจะต้องให้ได้ปริมาณถั่วเท่าไหร่ถึงจะต้องกินปริมาณถั่วเท่าไหร่ถึงจะให้วันหนึ่งอ่ะ เพชรมีปริมาณโปรตีนที่เพียงพอ ก็ไปหาข้อมูลต่อค่ะว่าถั่วเหลืองหนึ่งร้อยกรัม กินถั่วเหลืองนะนะหนึ่งเข่งเลยนะหนึ่งร้อยกรัม จะให้โปรตีนจริงๆนะ แค่ยี่สิบห้ากรัม เพราะว่าถั่วพวกนี้เป็นถั่วจากธรรมชาติยังไม่ได้แบบผ่านการสกัดเข้มข้นแล้วในร่างกายของเราก็ไม่ได้ดูดซึมโปรตีนพวกนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ ดังนั้นก็เฉลี่ยเลย กินถั่วเหลืองหนึ่งร้อยกรัม ให้โปรตีนจริงๆแค่ยี่สิบห้ากรัม สิบกิโลกรัม แสดงว่าเพชรต้องกินโปรตีนทั้งหมดวันหนึ่งห้าสิบกรัม อ่า กินโปรตีนห้าสิบกรัมใช่ไหมคะ หมายความว่าเพชรต้องกินถั่วเหลืองทั้งหมดสองเข่งหรือว่าสองร้อยกรัม ซึ่งมันเป็นปริมาณที่ถือว่าโอ้โหค่อนข้างเยอะมากเลยนะโอ้มันก็จะแบบดูยากมากเลยอะในการต้องกินโปรเอ้ยต้องกินถั่วเหลืองทุกวันวันละสองเข่งให้ได้โปรตีนห้าสิบกรัมอะค่อนข้างยากค่ะ ซึ่งดังนั้นน่ะถ้าเราจะเลือกหาตัวแบบขนมนมเนยน้ำเครื่องดื่มหรืออาหารเสริมอ่ะ